ทีมแรกในอังกฤษที่โค่นราชันคือ อาร์เซนอล ค่ำคืนอันหนาวเหน็บของกรุงมาดริดในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันหก ไม่ได้ต่างจากทุกค่ำคืน ในช่วงปลายฤดูหนาวทว่าความเงียบสงบของอากาศเย็นยะเยือกไม่อาจกลบเสียงคำรามของแฟนบอลเรอัลมาดริดที่หลั่งไหลเข้าสู่ซานติอาโกเบนาเบลสนามที่พวกเขาเชื่อว่าไม่มีทีมอังกฤษทีมใดบุกมาคุกเข่า ให้ความภาคภูมิใจของพวกเขาได้ ราชันชุดขาวยืนหยัดด้วยขุนพลระดับเทพเท่าซีเนดีน ซีดาน ผู้เป็นเหมือนจิตรกรบนผืนหญ้า โรนัลโด้ R เก้า ที่ยังคงฝีเท้าเกินอย่างถึง เดวิดเบคแฮมกับไม้กายสิทธิ์ที่เรียกว่าเท้าขวา โรแบร์โต คาร์ลอสกับพลังยิงที่ไม่ต่างจากลูกกระสุนปืนใหญ่ และราอูล ผู้เป็นทั้งหัวใจ และสัญลักษณ์แห่งเบนาเบล ในทางกลับกันอีกฟากฝั่งหนึ่งของอุโมงค์สนามชุดเยือนสีเหลืองเทาของอาร์เซนอลก้าวเข้าสู่เวทีแห่งความหวาดหวั่นพวกเขาไม่ใช่ทีมไร้พ่ายแบบเมื่อสองปีก่อนอีกแล้วนักเตะตัวหลักทยอยบาดเจ็บ จนต้องส่งดาวรุ่ง และตำแหน่งจำเป็นลงสอนามเซเดรอสวัย ยี่สิบเอ็ด ถูกดันขึ้นมารับมือกับราชัน ฟลามินีจากมิดฟิลด์ตัวรับถูกโยกมายืนแบ็กซ้ายจำเป็นส่วนโซแคมเบลหัวใจ ในแนวรับยุคทอง เดินออกจากสนามนัดก่อนหน้านั้น และหายตัวไปเหมือนฝันร้าย ก่อนหน้าเกมนี้พวกเขาเพิ่งตกรอบบอลถ้วยในประเทศสามรายการติดกัน จนเวนเกอร์เองถึงกับเอ่ยปากว่า นี่คือสัปดาห์ที่เลวร้ายที่สุด ในชีวิตการคุมทีมของผม แฟนอาร์เซนอลไม่กล้าคาดหวังอะไรขณะที่สื่ออังกฤษเกือบทุกสำนักฟันธงว่าพวกเขาจะถูกสอนบทเรียนโดยราชันผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังมีบางอย่างที่พวกเขามีอยู่ แม้จะสูญเสียผู้เล่นหลัก แม้ฟอร์มจะตกต่ำ แม้ความมั่นใจจะอยู่ใต้ฝ่าเท้า สิ่งนั้นคือกัปตันเบอร์ สิบสี่ ผู้เป็นทั้งหัวใจและเสาหลักของทีมเขาชื่อว่า เธียรี่ อองรี เกมเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางแรงอัดอั้นและเสียงตะโกนจากฝูงชนเบนาเบลคำรามใส่ ผู้มาเยือนเหมือนคลื่นซัดเข้าหาชายฝั่งอย่างไม่หยุดหย่อน แต่น่าแปลกที่ลูกทีมของเวนเกอร์กลับตั้งรับบอลอย่างนิ่งสงบแนวรับที่เต็มไปด้วยตำแหน่งชั่วคราวกลับประสานกันราวกับซ้อมร่วมกันมานานหลายปีทุกครั้งที่มาดริดพยายามมอเจาะตรงกลางพวกเขาพบกับกำแพงทุกครั้งที่โยนบอลออกข้างพวกเขาถูกเบียดจนเสียจังหวะทุกครั้งที่โรนัลโดพยายามแบกแนวรับเสียงของลูกบอลถูกสกัดก็ดังกลบเสียงเฮทั้งสนาม จนกระทั่งนาทีที่ สี่สิบเจ็ด มาถึง บอลถูกเคลียร์ขึ้นหน้ามาแบบไม่มีพิษภัยมาถึงกลางสนามและคนที่รับมันไว้ได้คืออองรีเขารับบอลหันหลังให้ประตูในครึ่งของตัวเอง มองเห็นพื้นที่ว่างเบื้องหน้าเขาแต่บอลหนึ่งครั้งพลิกหลบโรแบร์โต คาร์ลอสด้วยความเร็วแบบไม่ต้องคิดล็อกหลอกกราเวเซนที่พุ่งเข้ามาด้วยจังหวะที่ช้ากว่าเพียงครึ่งวินาทีแต่เพียงพอให้อองรีหายเข้าไปในแดนศัตรู เขาไม่หยุดวิ่งไปข้างหน้าแบบไม่เหลียว หลังผ่านโจนาธานวูดเกต ที่พยายามแซะบอลออกจากปลายเท้าแล้ว เลี้ยงหลบฟรานซิสโกปาวนราวกับหมุนลูกเต๋าที่ตกเลขตรงใจเสี้ยววินาทีต่อมาเขาซัดด้วยซ้ายทันทีบอลพุ่งเบียดเสาเข้าไปอย่างเงียบกริบ เสียงคำรามของเบนาเบลกลายเป็นความเงียบงันแฟนอาร์เซนอลที่กระจุกกันอยู่มุมหนึ่งของสนามลุกขึ้นกระโดดกรีดร้องด้วยความดีใจปนเหลือเชื่อเธียรี่อองรียืนเฉยๆกางแขนออกเหมือนบอกโลกว่านี่แหละคือสิ่งที่ผมทำได้และผมทำมันในบ้านของราชัน เกมจบลงที่ หนึ่งถึงศูนย์ แบบที่ไม่มีใครคิดฝันอาร์เซนอลกลายเป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกที่บุกมาชนะเรอัล มาดริดถึงถิ่นเบนาเบล ในนัดที่สองที่ลอนดอนพวกเขายันเสมอได้ ศูนย์ถึงศูนย์ และผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม หนึ่งถึงศูนย์ อย่างยิ่งใหญ่ แม้พวกเขาจะไม่ได้แชมป์ในฤดูกาลนั้น แม้จะต้องแพ้ให้บาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศที่ปารีส แต่พวกเขาก็สร้างสถิติใหม่ เป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุด ในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลเดียว สิบ นัดจาก สิบสอง เกม และนั่นคือฤดูกาลสุดท้ายของอองรีในชุดปืนใหญ่ ก่อนที่เขาจะย้ายไปสวมยูนิฟอร์มเลือดหมูน้ำเงินของคาตาลัน ค่ำคืนนั้นที่มาดริดพวกเขาไม่ได้แค่ชนะเกมแต่พวกเขาเปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนทัศนคติ และเปลี่ยนสิ่งที่คนทั้งโลกเคยมองอาร์เซนอลว่าเป็นทีมที่เล่นสวยแต่ไม่มีวันถึงจุดสุดยอด ค่ำคืนนั้น อาร์เซนอลยิงทะลุกำแพงราชันและเขียนชื่อตัวเองลงในประวัติศาสตร์ยุโรปด้วยหยาดเหงื่อหัวใจ และหมายเลข สิบสี่ ที่ไม่มีใครลืม